ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการเทรดหุ้น Forex นะครับจากประสบการณ์ของผมเลยที่ผมเนี่ยได้เข้ามาในตลาดเนี้ยได้ประมาณ เกือบ 1 ปีนะครับผมได้อะไรบ้างต้องบอกว่าผมเนี่ยได้ทุกอย่างเนี่ย <laughs> ยกเว้นได้เงิน <laughs> ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากูยังไม่ได้เงินนะครับผมยังไม่ได้กำไรเลยนะครับผมยังขาดทุนอยู่ตอนนี้ ผมก็ขาดทุนอยู่ประมาณเกือบหมื่นนะครับในระยะเวลา 1 ปี เพราะว่าผมเนี่ย ผมรู้ว่าผมเนี่ยเข้ามาผมต้องเสียแน่ๆนะครับผมก็พยายามแบบเล่นแบบ safe safe นะผมพยายามเล่นแบบ safe แล้วพยายามหาความรู้ ผมเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่เกือบหมื่นนะครับก็คิดดูเอาแล้วกันนะฮะ ผมเนี่ยก็เริ่มมีความรู้แล้วนะครับแต่ว่าความรู้เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้ผมได้นะ ผมคิดว่าคนที่จะยืนในตลาดเนี่ยได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่แบบ run trend ได้นะครับถือ run trend ได้แล้วก็ ต้องมี การเล่นเนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับกด10ครั้ง อาจจะโดนแค่2ครั้งอย่างเงี้ยเราอาจจะอยู่ในตลาดเนี่ยรอดนะครับผมก็เจอนะครับว่ามีคนเนี่ยสามารถ อยู่ในตลาดเนี้ยได้จริงๆนะครับอาจจะไม่ได้ชนะทุกไม้อาจจะมีแพ้บ้างแต่ ส่วนมากจะเป็นไม้บวกนะครับ
ก็มีคนทำได้จริงๆนะครับเท่าที่ผม เคยเจอมาเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า ผมจะศึกษาในด้านเนี้ยจริงๆจังๆแล้วนะครับ ก็ในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าผมเนี่ยเริ่มมีความรู้ พอสมควรแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าผม มีเทคนิคดีๆและสามารถทำกำไรกลับคืนมาได้เนี่ยผมจะมาแจกทุกๆคนเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะวันนี้ก็ถ้าใครจะเข้ามาเล่นก็อยากให้ศึกษา ให้ดีๆนะครับ และเล่นให้มันน้อยๆนะเข้ามาแรกๆนะเล่นน้อยๆนะครับผมว่ายังไงก็โดนแน่ๆนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย